สวัสดีทุกคนมาอยู่กับ เพลงซ่า สคูล EP ที่ 6 แล้วนะคะ แล้วลุงพอไปอยู่เลย ตอนนี้มีอัปเดตใหม่ก็คือมีบ้านหลังหลังโรงเรียนแล้วก็สนามเด็กเล่น อันนี้เราก็ไปเอาขวด EXP มาด้วยนะคะ เอามาปาเล่นแล้วก็ มี นี่คือรถ นี่สนามเด็กเล่นเห็นไหมอันนี้เป็นที่นั่งรอผู้ปกครอง อันนี้เป็นของเด็กที่แบบนั่งรถรางของเด็ก ขอนั่งหน่อย ก็แบบ ไป ปูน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 แล้วก็ กลับไปปูนปูนปูน ปูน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  แล้วก็ลงโอเค อันนี้ก็จะเป็นที่เล่นทรายนะก็จะเล่นทรายแล้วก็ นี่เอานี่มา นี่พูดว่า ขุดทรายเล่น ขุดทรายเล่น แล้วก็เอาทรายวางด้วยนะ แซน แปลว่าทรายพอเล่นเสร็จปุ๊บก็เอาที่ขุดเก็บแค่นี้ แล้วอันนี้ก็คือถังขยะนะคะ คือลาวาเนาะอย่าเผลอไปลงเด็ดขาดนะไม่งั้นตายไงแก่นะคะมีเรื่องเล่ากันว่ามีบ้านร้างอยู่หลังโรงเรียนนะคะ เราไม่ต้องทำให้น่ากลัวนะคะเพราะมันแค่เกมนะคะเป็นเกม Minecraft เอ้ย Craftman ที่แบบ ทำให้เด็กๆมันเล่นเป็นบล็อกสี่เหลี่ยมไม่มีพงไม่มีผีนะคะ นี่ บ้านร้างอุ้ยดู ถ้าจะเป็นบ้านร้างของจริงนะ ชึบวิมีเตียง2เตียงด้วยนะคะ แล้วก็แบบถ้าเกิด เป็นคนจรอยู่ในนี้คือแบบน่ากลัวมากๆนะฮะ ถ้าหล่นมอสตีสามมาก็คง น่ากลัวกว่านี้เนาะ น่ากลัวเวอร์ถ้าโหลดมอสตีสามมานะ คุด Anvil มันคือ Anvil นะคะ เอา Anvil มาตั้งไว้ตรงนี้ละกันแล้วเราก็ ใส่ น้องดาบ แล้วก็พิมพ์ชื่อดาบด้วยนะคะ อยากได้น้องชื่อว่าน้อง บัวลอยละกัน น้องบัวลอยของเรานะคะ ตั้งชื่อน้องว่าบัวลอยนี่ทุกคนดูดาบไปสิชื่อว่าบัวลอยบัวลอยเจ้าเพื่อนย่าง เอ้ยไม่ใช่แล้วจะบ้าเหรอ เอ้าอ๋อบัวลอยบัวลอยเจ้าเพื่อนย่างทำไมถึงจากเราไป คือบัวลอยนะคะ นี่ ทุกคนเดี๋ยว บัวลอย อันนี้คือบัวลอยนะคะดูชื่อนะคะดูชื่อที่ EXP ตอนนี้37แล้วดูมันจะขึ้นชื่อนะบัวลอย น้องบัวลอยของเรา เดี๋ยวเราไป ตีดับคือตอนเนี้ยไอ้ NPC ตัวนี้มันติด มันเข้าไปได้ยังไงเนี่ย ออกมา เพื่อนอ๋อมันขึ้นมาตรงนี้ใช่ไหมแล้วมันก็ลงไป ออกไป ไม่อยากให้แกมาทนทุกข์กับท็อตอะ ไม่ เราจะไว้อะไรให้นาย โอเคไม่ใช่ละไม่ใช่ละ ไม่เกี่ยว อย่าตกน้ำอุ้ยตอนนี้ไม่ได้เล่นนานนะ มาครับเรือ ขับเรือก็ไม่ค่อยจะเป็น เฮ้ย จระเข้จะกัดฉันเอ้ยมีที่ไหนล่ะจระเข้อะ นี่คือรถโรงเรียน เอ้ยทำไมมุมมองเป็นแบบนี้เนี่ยโอ้ย บังคับยากนิดหนึ่ง รถครูองุ่น อันนี้เป็นรถโรงเรียนนะคะ อ่ะขึ้นข้างหน้าใครอยากนั่งข้างหน้าก็ขึ้นข้างหน้านะ ข้างหลังเอาไว้สำหรับแบบคู่รัก มุมประจำของคู่รักแบบโอ้ยฉันเป็นคู่รักแบบ นั่งด้วยก่อนอ่ะอันนี้เป็นแบบคนธรรมดานี่ก็คนธรรมดาอันนี้เป็นแบบ คนธรรมดาเหมือนกันอันนี้เป็นแบบที่นั่งคนขับแล้วก็จะมีเด็กอีกคนนั่งข้างหน้าใกล้กับคนขับ ด้วยนะคะอันนี้เป็นประตูของคู่แรก เจ็บใจ ไหมพรม รมเย็น ชื่นร้อน วันนา ปานากูกาเซ มากูกาซิกาซิอันนี้มีพรมด้วยค่ะสีส้มเหมือนพี่โจดอลเลน ก็จะมีคู่รักข้างหลัง เหมือนแบบไปเที่ยวหลายๆคนมีแค่1 2 3 4แค่4คนรวมกับครูด้วยนะ เป็น4คนนะ โอ้ย <laughs> ไปอีก ปาร์ตี้สนามอู้ยังสบายจังเลย อันนี้อะไรอ่ะ ไม่อะไรหรอกมันคือเบียร์ครับเบียร์ กินแล้วเลือดลดนะอย่าไปกินนะ อ่ะนี่เจอแล้วเบียร์ อย่าไปกินจริงๆนะมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะเบียร์ แต่อันนี้ในเกมนะโอเคทุกคนดูนะ โอ้ยเลือดลดไปเยอะมากเลยนะคะอันนี้คือข้อเสียของ เบียร์ ข้อเสียของเบียร์โอ้โหเลือด ไม่ใช่เลือดเลือด regen โคตรไวเลยตั้งชื่อให้อะไรอีกอะ pickaxe อันนี้ไหมตั้งชื่อว่า แต่ชื่อมันจะทำให้อายุยืนยาวขึ้นนะ <coughs> ชื่อว่า บัวลมละกัน บัวลอยบัวลม บัวลอยบัวลม โอเค บัวลอยบัวลมจะเขินอย่างเอ้ยมีแต่บัวลอยบัวลมอะไรนี่ บัวลม เจ้าเพื่อนอย่าง ทำไมถึงจาก เราไป บัวลม เจ้าเพื่อนย่าง เราก็ปา EXP ไปหน่อยละกันนะเราอยากได้เวลอะ คือเวลอะมันเอาไป ตีไอ เอ็นวิวอะเอาไว้ตีตั้งชื่ออะไรก็ได้หรือว่าเอาไป enchant sharpness B sharpness C อะไร ประมาณนั้นอะ เอ้าลุงเติมของแล้วเหรอนี่ไข่แอปเปิลทุกชนิด ปลา วันนี้ไม่อยากกินปลาลุง นี่อะไรเนี่ย EXP เหรอ หนูมีแล้วอะเนี่ยดูดิ ปลาโชว์ลุงเลยอะปลาหมด <coughs> ปลาหมด64 ขวดอะโชว์ลุงอะ เห็นปะเห็นปะเห็นปะ เห็นไหมลุงหนูก็มี แอปเปิลปะซื้อแอปเปิลไหม หรือว่าซื้อปลาดีแอปเปิลดีกว่า ลุงแอปเปิลอันละเท่าไหร่ อันละ1 เหรียญจ้า1 เหรียญแล้วมีตั้ง64 เหรียญอะลุงโอ้ยเอามาให้ลุงเลยนะ ลุงขอ ทำไมลุงเลือกสีจังไปแล้วไม่ซื้อแล้ว อ้าว แล้วก็มัวแต่ไปรีวิวที่ของอัปเดตนะ เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่าเพราะว่าเราจะ ตอนเนี้ย ครูใหญ่เรียกเราไปห้องปกครองนะ นี่มันห้องครูพยาบาล แต่ว่าห้อง หลังครูพยาบาล โอ๊ย มีห้องปกครอง คุณครูใหญ่คะอ้าวไม่อยู่ เฮ้ย จดหมายอะไรอะ่ะ อยู่ในลิ้นชัก เพลงครูใหญ่ขอบอกนะว่า เธอเป็นคนที่ดีมากๆแล้วโตขึ้นเธออนาคตและจะสดใส ดีจริงๆ แต่ว่าตอนนี้นะ เธอต้องเรียนให้เก่งๆ เพราะตอนนี้เธออะยังเรียนไม่เก่ง ครูไม่พอใจเธอบ้างแต่เธอก็ยังดีนะ ทำสู้ๆต่อไป ครูเป็นกำลังใจให้ แค่นี้เหรอคะ What the fuck เลอเลอเลอ อุ้ย ยาล่องหนน่ะ อยากเอาไปแกล้งเพื่อนน่ะ มาหน้าหลับตาหลับ ตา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 โอ้โห ยาล่องหน อยากเอาไปแกล้งเพื่อนจัง โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะคะ บ๊ายบาย นอนหลับดีกว่าเว้ย นอนหลับดีกว่า บาย